เพลงใหม่
เพลง
เพลงใหม่
เป็นไงคะ
เพลงใหม่ก็เพิ่งปล่อยไป เอ้ยไม่ใช่เพิ่งปล่อยปล่อยสักพักแล้ว Oopsie Daisy ครับ
อ่าฮะเป็นไงบ้าง
ก็เป็นธีมแบบว่าออฟฟิศไปทำงานอะไรเงี้ย เพราะหนูใฝ่ฝันว่าแบบ หนูอยากแบบทำงานบริษัท ก็เลยทำเพลงนี้ออกมา
เออกระแสตอบรับดีไหมคะจนถึงตอนนี้
ดีครับ ดีมาก ๆ เลย แล้วก็เหมือนแฟน ๆ ก็ให้ feedback ที่ดีมาก ๆสำหรับเพลงนี้ครับผม ไม่ว่าจะเป็นทางมิวสิกวิดีโอหรือว่าทางสตรีมมิ่งเอง
แต่สิ่งที่จัดเต็มก็คือท่าเต้น
เออคนบอก
ก็เต้น เต้นให้แฟนๆ แขนขาไม่ค่อยสัมพันธ์แต่ว่าจะทำให้
ไม่ค่อยสนิทกับร่างกาย
ไม่ค่อยเลย
อันนี้ถ่อมตัวใช่ไหมเห็นเต้นดีอยู่นะพี่
ขอบคุณครับก็ตั้งใจนี่แหละครับผมแล้วก็เป็นเพลงที่รู้สึกว่าเราอยากปล่อยเพลงมีจังหวะสนุกๆด้วยครับผมมันเป็นช่วงปีใหม่ช่วงต้นปีอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออเราอยากแบบปรับ mood เพื่อให้ทุกคนแบบดึงบิวความสนุกขึ้นมาครับแล้วก็จะได้บิวไปถึงคอนเสิร์ตด้วย
เอออ่ะคอนเสิร์ตเป็นยังไงบ้าง
เอาแบบขายของหรือไม่ขายของ
ขายของ
ขายของไปเลย ขายของฉ่ำๆเนี่ย1 กุมภาคือเปิดขายบัตรแล้ว ไม่ซื้อไม่ได้นะ แล้วทำไมต้องไม่ซื้อล่ะ
กี่รอบคะ
สองรอบครับ วันที่ 8 กับ 9 มีนาคมครับ ที่ Impact ครับ
พอเหรอคะสองรอบ
พอแล้วพี่
เอออ่ะตอนนี้เตรียมตัวยังไงบ้างแล้วคะคุณพรเตรียมตัว
โอ้ตอนนี้ซ้อมเยอะมากๆครับ แล้วก็เริ่มกลับไป work ออกกำลังกายแล้วด้วยครับผมแล้วก็ซ้อมร้องซ้อมเต้นจัดเต็มแน่นอน
เออแฟนๆจะได้เห็นอะไรพิเศษจากคอนเสิร์ตนี้ไหมคะ
อะไรง่ายๆ หนูเป็นคนชอบทำอะไรง่ายๆ ก็เป็นอะไรง่าย ๆ ที่แบบทุกคนจะได้ feeling อบอุ่นอบอุ่นกลับบ้านละกัน
เออ
มีเซอร์ไพรส์อะไรที่
ก็เชิญไปหลายคนอยู่นะแต่มีคนหนึ่งเขาจะไม่มาสิพี่
ใครคะน่ะใครจะกล้าไม่มา
บอกได้ไหมคะ
พี่ไม่อยาก sensitive ในช่วงตรุษจีน
ขออะไรเป็นของขวัญจีนไหมคะหรือวาเลนไทน์ไปเลยค่ะ
ไม่ว่างเหรอ
ซองก็ยังไม่ได้ โอนได้นะ
เออ
อะไรนะครับ
ว่างเหรอ
แต่มีหนังเรื่องซองแดงแต่งผีนะขายของเลย
เออยังไงต่อ
20 มีนาครับ ขายคอนเสิร์ตเสร็จขายหนังต่อ ก็เป็นหนังคู่กันครับ
มาที่เคสพิเศษก่อนทำไมเขาถึง
เออทำมา
อะไรนะครับ
ว่าจะไม่
เออ
ก็นั่นน่ะสิพี่ หนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่า เขาบอกว่าเซอร์ไพรส์ไง ถ้าหนูบอกก็อาจจะไม่เซอร์ไพรส์
เออ
เขาไม่
ใช่
หนูก็เขาก็ไม่ตอบไลน์หนูนะ
อ่า
กรณีไหน
แต่คนจะไม่
กรณีไหนบ้างคะที่เขาไม่ตอบ
ก็เวลาหนูส่งบิลไปให้เขาเก็บเนี่ย เขาก็ไม่ค่อยตอบอะไรอย่างเงี้ย
แต่ช่วงนี้ดูเหมือนเขาแบบว่าซ้อมเต้นเยอะนะ
ใครเหรอครับบิวกิ้นเหรอบิวกิ้นซ้อมเต้นด้วยเหรอทำไมบิวกิ้นเต้นเยอะอ่ะสงสัยจะปล่อยเพลงใหม่หรือเปล่าเนี่ยขายของให้บิวกิ้นอีกหนึ่ง
นึกว่าจะชวนขึ้นเว
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะว่างมาหรือเปล่าแล้วเขาว่างมาเราก็แบบเราก็พร้อมแทรกคิวให้อยู่แล้ว
ด้วยความคอนเสิร์ตอะค่ะคือคอนเสิร์ตรวมก็มีความไม่ธรรมดามีไต่สลิงนั่นนู่นนี่ แฟนๆคาดหวังว่ามากกว่านั้นพี่พีจะตอบคำถามนี้ไงบ้าง
เออ
มากกว่านั้นแหละครับ คือจริงๆอ่ะพี่เหลือ
บินได้
ลอยตัวจากโรยตัวจากเฮลิคอปเตอร์ หรือว่าเป็นการแปลอักษรใช้โดรนซึ่งพี่จะไปอยู่บนนั้น แต่พี่จะไม่ทำ
ก็เขียนยากอยู่นะ
ตอนนี้เตรียมตัว
มีครับมันเดี๋ยวก็จะมีแบบว่าเซอร์ไพรส์โชว์ต่างๆมากมายครับ
ตอนนี้เตรียมตัวกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ตอนนี้แหละครับ
ความพร้อมของเรา
ความพร้อมของเราตอนนี้ก็อยู่ในช่วงซ้อมใช่ไหมครับแล้วก็ตัวโชว์เองเนี่ยก็ล็อกไว้แล้วประมาณ 80% แล้วครับผมตอนนี้ก็
เจอปัญหาอะไร
ตะลุยซ้อมอะไรนะครับ
เจอปัญหาผิดพลาดโชว์เธอตรงไหน
ปัญหามีทุกวันค่ะ
เออ
หนูมีปัญหากับตัวเอง
ซอยปรับแก้ตลอด
แก้ไหม
ก็พยายามจะทำให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุดนี่แหละครับผมอะไรที่มันแบบว่าเรารู้สึกว่ามันยังไม่เป๊ะไม่ perfect อะไรเงี้ยเราก็อยากทำให้มันดีที่สุด
แล้วช่วงนี้ที่งานแน่นๆนะคะต้องมีเบรกงานเพื่อที่จะซ้อมไหมคะหรือว่างานก็เต็มที่ซ้อมก็เต็มที่
ก็หลังจากงานนี้ครับผมก็จะเริ่มเบรกงานแล้วด้วย ใช่1 เดือนเลยก็จะพยายามไม่รับงานเลยครับแล้วก็ไปโฟกัสซ้อมอย่างเดียว
แต่ว่าตอนนี้จะไม่ได้เห็นพี่พีพีแล้ว
ลาแล้วค่ะ
ร้าน1 เดือนเหรอคะ
ลา1 เดือนแล้วเดี๋ยวกลับมายาว
เออ
ๆว่าจะทำสัก36
แต่พี่
ชั่วโมงแต่ว่า Impact เขาขอไว้บอกว่าเหลือสัก 3-4 ชั่วโมงละกัน
โอเค โชคดีนะเขาขอ
ใช่ไม่งั้นนะหนูแบบตอนแรก36ไง
ได้พี่พีเรื่องพี่ต่อบอกวันนี้มากับแฟนค่ะเขาว่ากันอย่างนี้ค่ะ
เออเหมือนฝาแฝดมาก
เขามากับแฟนแล้วครับ เขาเป็นแบบ พี่ชายมุนินมุตา ผักบุ้งกุ้งนางอารินนารัน ต่อพีพี
ต่อพี่เออได้ได้
ได้มาเราก็เชื่อมไปเรื่อยๆ
เอออะยังไงที่แบบรู้สึกไงที่แบบแฟนๆคิดว่า ยกให้เป็นแฝด
เราเป็นแฟนเนาะ
ก็ดีใจอะพี่ต่อเป็นไอดอลของหนู
ฝาแฝด
ถ้าหนูหน้าเหมือนไอดอลของหนูหนูก็ปลื้มใจเพราะพี่ต่อเป็นคนมีความสามารถนะครับ
ที่บอกว่าเหมือนอารินอารานหรือฝาแฝดเนี้ยค่ะใครเป็นคนแบบฝ่ายที่ดีใครเป็นฝ่ายที่ร้ายอะไรอย่างเงี้ย
เอาไว้อย่างนี้ยหรอ
อันเนี้ยก็ต้องไปถามพี่ต่อแล้วล่ะพี่
วันนี้มุตาตีกันนะคะ
หนูไม่กล้าตีกับเขาหรอก
อันนี้ก็แสดงว่าจากนี้ถ้าสมมติว่ามีพีพีที่ไหนต้องมีต่อที่นั่นหรือเปล่าเวลาออกงาน
ก็ได้หมดครับพี่ทำงานกับใครก็ได้เป็นคนง่ายๆอยู่แล้ว
กับการที่คนเขาจับว่าเป็นแฝดกันอะไรนี้ชินหรือยังคะหรือว่าก็เรื่อยๆ
ก็เรื่อยๆนะครับหมายความว่าคนก็พูดว่าแบบเราหน้าเหมือนกันอะไรเงี้ยมาแบบสักพักใหญ่ๆแล้วด้วยแล้วก็ ไม่เป็นไรเลยก็รู้สึกว่าก็แล้วแต่อะไรเงี้ยอยากแบบ
เออ
เออมีไหม
หนูเองหนูยังกดไลค์รูปผิดเลย
เออ
หนูคิดว่ารูปตัวเอง
เออเออจะมีโอกาสได้ร่วมงานไหม
เหมือนกี่เปอร์เซ็นต์
เออความเหมือน
ความเหมือน สัก 75ละกัน 15อาจจะเป็นแบบว่าบุคลิกนิสัย
คิดว่าสิ่งไหนที่โดดเด่นกว่าฝ่ายตรงข้าม
โดดเด่นกว่า
เออเรามีอะไรที่มันพิเศษ
คำถามที่โจมตีจังเลยอ่ะ
เราต้องโต้เขาค่ะเรามีโดดเด่นตรงไหนบ้าง
โดดเด่นเหรออาจจะเป็น ขนตาของเรา
เน่แม่บลี
อาจจะเป็นขนตาของเราอาจจะแบบยาวกว่านิดหน่อย
เออ
ที่เหลือก็เหมือนอยู่
นอกจากมีงานถ่ายแบบแล้วมีงานอื่นที่แบบคู่กันบ้างไหมคะติดต่อเข้ามาอะไรอยากได้แบบ
ก็เนี่ยแหละหนูจะมาของานตรงนี้แหละพี่
เออมึงจัดจะได้ไม่ต้องใจตี
ใช่อยากได้แบบอยากเล่นบทพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อีกอย่างหนึ่งเราคิดว่าอะไรบนใบหน้าเราที่เหมือนพี่ต่อมากที่สุดเราเคยส่องกระจกเอ๊ะเหมือนนะอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนชอบโพสข้างซ้ายเหมือนกัน คนก็เลยบอกว่าเห็นหน้ามุมซ้ายทั้งคู่มันก็จะเป็นมุมที่คล้ายๆกัน
อันนี้คือเราวิเคราะห์เองใช่ไหม
อันนี้คือจริงๆเราคุยกันเลยเพราะว่าเหมือนเวลาแบบอย่างวันนี้ต้องเดินใช่ไหมครับเราก็จะเลือกแล้วใครอยู่ซ้ายอยู่ขวาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ balance กันว่าเดี๋ยวมุมนี้พี่ต่อซ้ายก่อนเดี๋ยวบนเวทีพี่ขอซ้ายละกัน แต่ทุกคนก็โพสหันซ้ายตลอด
แล้ววันนี้ที่ได้งานคู่คือเขาอยากได้ความแปลกหรือว่ายังไงหรือว่าความบังเอิญว่าแบบ
หนูว่าเป็นเรื่องของพรหมลิขิต เป็นลิขิตจากสวรรค์ ที่ทำให้แบบเรามาเจอกันวันตรุษจีน
มุนินมุตานี่ใครเป็นมุนินใครเป็นมุตา
มูนินกับมุตาล่ะครับหนูเป็นสายฟ้าแล้วกันเขาเป็นพายุ
จบ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเค